สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็เป็น เวลาเจ็ดโมงนะครับที่เกาะปะการังนะครับผมนี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นยัง
ได้ครับ
หวัดดีหวัดดีทุกคนแต่ว่าตัวเองหน้าตาแบบ <laughs> นี่เจ็ดโมงนะ
ครับ
แล้วนี่คือห้องพักของเรานะ
ครับ
น่ารักอะ นี่
<laughs>
อันนี้นะบริเวณห้องพักค่ะโอ้ แล้วยังไงคะปลุกแม่มาแต่เช้าทำอะไรคะ
ให้ดูพระอาทิตย์ครับผมเนี่ยฮะ
ดูเสียงเนี่ยคะอ๋อจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เกาะปะการัง
ครับ
นี่อันนี้บรรยากาศรอบนะ อุ้ยนั่นไงพระอาทิตย์
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผม นั่นครับ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม สวยมากเลยนะครับผม สีส้มๆนะครับผม วงกลมนะครับ
ว้าวอันนี้ขึ้นนะ
ครับ เมื่อวานผมเสียดายครับผมไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายตอนตกดินครับ
เสียดายนะ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาตรงสะพานนะครับผม นู่นนะครับ เดี๋ยวเดินไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับผม เป็นปลาทะเลนะครับผม มันมาเกาะอยู่ตรงริมสะพานนะฮะ ไปครับ
อ้าวนี่ตัวอะไร <laughs> นี่ตัวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> นั่งสิงสะว่าหนาวดูดิ
ทีแรกมาอยู่ตรงเนี้ยเช้าเช้าเนี่ย
เหรอ
แต่นั่งอยู่ข้างล่าง
เออ
มันเริ่มออกไปแล้ว เนี่ยเทียบเลยนะ
เป็นปลาทะเลใช่ไหม
ปลาทะเล
โอ้ยน่าลงไปจ้วงดูอ่ะ
เห็นไหม
นี่เห็นพระอาทิตย์แล้วนะ
เมื่อเมื่อวานนะไปอยู่ตรงนู้นกันเนี่ย
<laughs> นู่นเลยนะ
เมื่อวานอยู่ตรงนู้น
ไปโดนลอยแพอยู่นู่นนะ <laughs> ได้ข่าวโดนลอยแพมาหนึ่งชั่วโมงไม่สามารถติดต่อใครได้
เออ ลืมโทรศัพท์ไปตอนนั้น
ฮะ
แชมป์ลงเหรอ
พี่แชมป์จะลงไปถ่ายปลาให้คนดูป่ะ
ไหนอะปลายังไม่เห็นสักตัวเลย
เนี่ยห้องน้ำเนี่ย
ลองดูดิอยู่ใต้น้ำพ่อบอก
แชมป์ลงเนี่ย ค่อยๆไล่ไปเนี่ย
โอเคนะทุกคน
ต้อง ต้อง
พี่แชมป์จะ
ดำ
หนาว
ลงทุนไปถ่ายปลา
ลงไปเนี่ย
<laughs> ลงทุนไปถ่ายปลาให้น้องๆดูนะ
ฮะ
แค่ถึงแค่โขดหินเนี่ย
ไปไหน
ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับผมที่พ่อบอกว่าตรงนี้มีปลานะ <laughs> ผมตอนนี้ผมหนาวมากเลยนะครับผม พ่อบอกว่าแถวนี้มีนะเดี๋ยวผมจะจุ่มลงไปให้ดูนะครับ หนาวมากแล้วทุกคน โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลอง เกาะตามเชือกเลยนะครับผม อ่า นี่ฮะ ไป เอาไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองดำลงไปดูนะครับผม โอ้ผมขอขึ้นก่อนนะฮะมันหนาวจริงครับผม ไม่ไหวครับอ่า
เอาเหรอ มันมีรองเท้าอยู่ไหมข้างใน เปิดกดเลยกดถ่ายเออใจเย็น
เออ
ลื่นเลย
นี่ไม่เลื่อนโอ้โหดูดิขาสั่น
ไปอาบน้ำเลย
แม่เล่นอะไรเนี่ย
อะไร
หนาวหมดเลยเนี่ย
สั่น ไม่ได้เล่นในถ่ายเอากุญแจ
เดี๋ยวผมไปก่อนนะผมมันหนาวมากเลยนะผมแค่พามาดูพระอาทิตย์ขึ้นแค่นั้นเองครับผม
อ๋อขอบคุณนะคะ
<laughs> เร็วแม่หนาว
น่าสงสารนะ เพื่อคนดูนะจะถ่ายปลาในน้ำให้ดูใช่ไหม หนาวไหม
หนาว ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายนะครับผมที่พ่อบอกว่าตรงนี้มีปลานะ
ตัวสั่นเลยหนาวหนาว ไปลึกกันนะ
หนาวมากเลยครับทุกคน
ได้แค่นั้นนะเอาอีกดิ
เออ
เย็นเลย